เราเลือกเอาไว้ไวๆมาร้องเพลงกันที่แอมเบอร์นั้นร้องกันเถอะมาสนุกกันกับเฮลิคอปเตอร์ทุกเพลงว้าวเพลงนี้เยี่ยมที่สุดใช่ไหมพวกเรา ฟังเราพวกเราทุกคนได้เวลาฟังเรื่องเพลง Song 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 Museum เมื่อร้องเพลงเหลือกันเสียงร้องจะสัมผัสเลย รูปคาโพลีเรา ด้วยกัน
เริ่มเลยนะ looby loo
ไม่ไม่นะไม่รู้ สวัสดีเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ Song Song Museum
เออเฮลลี่เป็นอะไรไป
โอ้ เฮลลี่ เป็นไรไป
เออ
เฮ้ย
คือว่าฉันทำกล้องตัวโปรดพังน่ะ
คือว่าฉันทำกล้องตัวปวดข้างอะเสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วยนะน่าเธอถึงหงุดหงิด
หงุดหงิด
นี่จินเธอคิดว่าพอจะซ่อมกล้องให้ฉันได้ไหม
จิน คิดว่าพอจะซ่อมกล้องให้ฉันได้ไหม
น่าจะได้อยู่
ได้จะได้อยู่
แต่ฉันจะซ่อมให้ทีหลังเพราะว่าตอนนี้หน้าที่หลักของเราคือหาเพลงให้เพื่อน
แต่ฉันจะซ่อมให้ทีหลัง ว่าตอนนี้หน้าที่หลักของเราคือหาเพลงให้เพื่อน
โอ้จริงด้วย
โอ้ จริงด้วย
งั้นเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
ทุกคนพร้อมไหม
ทุกคนพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
start โย เฮ้ย โย ว้าว
โอ้
โอ้โห
วันนี้เรามาหาเพลงที่ให้กำลังใจกันหน่อยไหม
วันนี้เรามาหาเพลงให้กำลังใจกันหน่อยไหม
เผื่อว่าเพื่อนเราอยากได้กำลังใจเหมือนกับเฮลลี่ไงล่ะ
เผื่อว่าเพื่อนเราอยากได้กำลังใจเหมือนเฮลลี่ไงล่ะ
เพลงให้กำลังใจ
ให้กำลังใจใช่
ใช่เป็นเพลงที่มีชีวิตชีวาทำให้เธออยากลุกมาเต้น
ชีวิตชีวาคือลงมาเต้น
บางครั้งถ้าเธอเต้นรำและขยับร่างกายสักพักเธอก็จะไม่รู้สึกเศร้าอีกแล้ว
บางครั้ง เต้นรำและขยับร่างกาย มันก็จะไม่รู้สึกเศร้าอีกแล้ว
ความคิดดีมาก คิดว่ายังไงเฮลี่
ที่ดีมากยังไงเฮลลี่
คือฉันอยากลองฟังดู
อยากลองฟัง
ธนาอย่าเศร้าเฮลี่
จะได้อย่าเศร้าเฮลลี่
เออก็ได้
ก็ได้
ต้องแบบนั้นสิ
ต้องแบบนั้นสิ
ทีนี้ตั้งโปรแกรมหาเพลงให้กำลังใจ
ต้องโปรแกรมหาเพลง ให้เป็นกำลังใจหอคอยดนตรีจะหาเพลงนี้ให้
หอคอยดนตรีจะค้นหาเพลงดีๆ หาเพลงที่เราเต้นตามให้ฟัง
เต้นเต้นให้ฟัง
งั้นฟังเพลงนี้
เราจะเพลงนี้ติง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  โอ้
เพลงนี้
อย่างนี้แหละ
ฟังแล้วไม่ได้อยากเต้นตามเลย
ฟังแล้วไม่ได้จะเต้นตามเลย
งั้นเราลองอีกเพลงนะ
ให้เราวันนี้อันนี้ดูก่อนตู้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 
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ้โอ้ นี่เพลงไปกันเลยลูบี้ลู
นี่เพลง เพลงลูบี้ลู
เฮลี่ได้ตามเพลงแล้วล่ะ
เฮลี่ เราเพลงก็ละ
แน่นอน
เพลงนี้ทำให้ฉันอยากเต้นรำทั้งวันเลย
ฉันอยากเต้นรำด้วยอ่ะ
ฉันว่าเพื่อนๆก็จะชอบด้วยเช่นกัน
มันก็จะชอบเพลงนี้ใช่กันใช่
ใช่ ถ้างั้น
งั้นเขามาเปิดมาเต้นไปกับเพลง
ให้ทุกคนมาเต้นไปกับเพลง ไปกันเลยลูบี้ลูเปิดเพลงเล่นได้
ไปกันเลยลูบี้ลู เล่นได้ ตึ๊ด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 
ไปกันเลยลูบี้ลู
ไปเลยลูบี้ลูไปเลยไลท์
ไปกันเลยลูบี้ไล ไปกันเลยลูบี้ลู
ลูบี้ลู
คืนนี้เราจะเต้นรำก่อนอื่นขยับเข้ามา
จะตาย จะว่า
แล้วก็ถอยออกไป
จะก็ย่ำต่อไป
โยกตัวเองไปมาแล้วก็จะหมุนต่อไปรอบๆ
จะจะ ว้าว ไปเลยลูบี้ลู
ไปกันเลย
ลูบี้ไลท์
ไปกันเลย
ลูบี้ลูเราที่เดินจะเดิน
คืนนี้เราจะเต้นรำ เราจะขยับล้อไป
ไป
เราจะขยับล้อมาแล้วเราก็โยกล้อรถไปมาจากนั้นหมุนตัวอีกที
ไปเลยลูบี้ลูไปเลยลูบี้ไลท์ ลูบี้ลู
คืนนี้เราจะเต้นรำ
เราจะเจอกันทำ
เราจะเต้นกันกันทีสนุกกันให้สุดเหวี่ยง
เพื่อน ที่ เรากันที่
เราจะยกตัวกันให้รถโลกจะหมุนหมุนตัวแรงๆ
ไปเราจะเจอเรา จะเจอ กันไป โอ้โอ้ my god
อ๋อ
ไปเลยลู ไปเลยลูบีลู
ไปกันเลย
ลูบีลูไปเลยลูบีไลท์ไปเลยลูบีลูคืนนี้เราเจอแต่ลำเราไป
ก่อนอื่นขยับเข้ามา แล้วก็ถอย
กินข้าวออกไป
ทุกทุกคนมาเต้นพร้อมกันมาหมุนหมุนตัว
มันก็ยังกันฉันพอที เย้
ฮะยา
ฮะ จะฮู
หาเพลงได้สำเร็จอีกเพลงแล้ว
แต่เพลงพอจะไปอีกเพลงแล้ว
ไปกันเลยลูบี้ลูไปกันเลยลูบี้ไล
จริงเลยลูกบีลู ไป ลูกบีไลท์
เพลงนี้สนุกมากเลยใช่
เจ็บมาก ใช่
แต่ดูตอนนี้เธออารมณ์ดีขึ้นแล้วด้วย
เออ แล้วหรือ
ฮะ แต่ฉันไม่ได้อารมณ์เสียใช่ไหม
เธอจำไม่ได้เลยเหรอ
อ๋อ
เหรอ
เพราะเรื่องกล้องเหรอฉันแน่ใจว่าจินซ่อมได้แน่
แน่แน่
ฉันพูดตอนไหนกันว่าจะซ่อมให้ฉันไม่ได้สัญญาเรื่องนั้นไว้นะเธอบอกว่าจะซ่อมให้ทีหลังไง
ว่าตอนไหน ว่าจะสอบให้ จนนั้นไว้นะก็บอกกันว่าจะ หลังกันเอ้า
ฉันพูดเหรอเออจินเธอล้อเล่นใช่ไหมโอ้เยอะนะเธอก็ได้พอเรากลับศูนย์บัญชาการฉันจะซ่อมให้เลย
เหรอ จริง แล้วใช่ไหม ก็จะ มันจะจะจะ ส่งให้เลย
นักร้องเชียวจินเธอดีที่สุด
เพื่อนๆ เราหวังว่าวันนี้จะสนุกกัน
ผมว่าพรุ่งนี้จะสนุกกัน
จำไว้นะ
นะ
ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีแบบเฮลี่
มีแบบนี้ลี่
ให้เต้นรำไปตามเพลง
มันเป็นตามเพลง
อืม ใช่ น่าจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นทันที
ไม่ขึ้นทันที
ต้องนี่เพื่อนๆ เราหวังว่าจะได้พบเพื่อนๆทุกคนในตอนหน้าพร้อมกับเพลงเพราะๆ
เราก็เลยตอนหน้า
แล้วเจอ
และเจอกัน
ได้เจอกัน
กัน
นะ
บ๊ายบาย เราใจที่ได้ก็ต้องพร้อมเพื่อนเรา Song Song Museum เราและฟังเพลงจะจะเพลงชื่อเพลง Song Song Museum เราจะเจอเพลงใหม่ๆพวกเพลงในกระโพลีและรอย เราจะได้ร้องเพลงด้วยกันกับแอมเบอร์กับเฮลี่และเธอ Song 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 Museum ที่ที่พาเราไปหาบทเพลงได้ฟังเพลงก่อนพร้อมพวกเราแค่เรากดเล่นเพลง Song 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 Museum ช่วยร้องกับฉันสักหน่อย โรโบคาโพลีกับฉันจะร้องบทเพลงที่แสนวิเศษ โรโบคาโพลีก็จะจะร้องบทเพลงที่แสน วิเศษ